วันนี้วันที่ 16 มิถุนายน 2530 มองดูเวลาเป็นเวลา 9 นาฬิกาพอดี วันนี้รู้สึกว่าร่างกายโปร่ง เรี่ยวแรงเริ่มมีขึ้น แต่ว่าการเดินก็ยังมึนงงอยู่ สภาพร่างกายยังไม่ปกติ ในเมื่อมีแรงอยู่บ้าง ว่างจากงานเล็กน้อย ในตอนเช้า ก็หาเรื่องมาเล่านิทานสู่ลูกหลานฟัง เพราะว่าเรื่องนิทานนี่เป็นเรื่องดี ไม่จำเป็นต้องใช้เรื่องจริงเสมอไป แต่ถ้าว่าอะไรถ้ามันจะเป็นประโยชน์ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังได้ นิทานที่จะเล่าต่อไปนี้ เนื้อเรื่องจริงๆจะให้ชื่อว่าจุไรท่องเที่ยว จักรวาล และเป็นดวงดาวต่างๆแต่ก่อนจะเข้าถึงเรื่องนั้นของบรรดาลูกหลานทั้งหลาย จงจำไว้ว่าคำว่านิทานไม่ใช่ของจริงเสมอไป อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้เรื่องไม่จริงก็ได้ แต่ว่าให้มีคติสำหรับฟังก็แล้วกัน ตัวอย่างนิทาน เมื่อสมัยพ่อยังเป็นเด็ก เวลานั้นเห็นหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือนี้ไม่ใช่หนังสือไทย เป็นหนังสือเทศ คำว่าเทศคือไม่ใช่ไทย เจ้าของหนังสือจมูกโด่งผิวขาวตัวสูง แต่การขาวของเขาก็เป็นขาวซีด พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่อง ฟังเขาพูดก็ไม่รู้เรื่อง เขาถือหนังสือมาฉบับหนึ่งเขาก็ส่งให้ พลิกเข้าไปเรื่องแรก เห็นมีหนูอยู่3 ตัว เป็นหนูพ่อตัวหนึ่ง หนูแม่ตัวหนึ่งหนูลูกสาวอีกตัวหนึ่ง และในที่นั้นก็มีดวงอาทิตย์อยู่เบื้องบนส่งแสงสว่างจ้า แล้วก็มีเทวดาประจำดวงดาวอาทิตย์เห็นภาพก็ทำอย่างนั้น ก็สงสัย จะอ่านหนังสือประเภทนั้นก็อ่านไม่เป็น เพราะไม่เรียนภาษานั้น จะไปหาใครเขาอ่านให้ฟัง ก็หาคนอื่นไม่ได้ เจ้าของหนังสือก็ไปแล้วมองไปมองมาเห็นพี่สาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่าพี่ปาก คำว่าพี่ปากปากที่โตปอสระอากอสะกด พี่ปากแกชอบพูด ชอบอ่าน ชอบเล่านิทานชอบทุกอย่าง ชอบพูดดีชอบพูดไม่ดี ชอบพูดจริงชอบพูดไม่จริง บางครั้งก็พูดปด พูดหยาบ ใช้วาจาเท็จ ส่อเสียดยุยงเขาแตกกันบางครั้งก็พูดไม่ได้เรื่อง แต่บางคราวพี่ปากแกก็ดี แกพูดจริงมีประโยชน์ แต่บางครั้งพี่ปากแกก็ช่วยหาอาหารใส่เข้าไปในท้อง รวมความว่าพี่ปากมีทั้งคุณทั้งโทษ ตามที่สุนทรภู่ท่านว่าไว้ว่าคนชั่วดีก็ที่ปาก จะได้ยากหิวโหยเพราะชิวหาความจริงป่วยร่างกายยังไม่ดีก็ช่างมัน เวลาการผ่านไปหลายปีไม่ได้พูดกับลูกกับหลาน ชักรำคาญ แล้วก็ถ้าลูกหลานจะถามว่าพ่อไปไหนมา ก็ต้องตอบลูกทั้งหลายว่าพ่อกำลังเดินทางไปเมืองผี เดินทางไปเมืองผีนะเสียงมันไม่ชัด ใช้เวลาเดินทางหลายปี ที่แรกก็เดินช้าๆต่อมาพ.ศ. 2525 ก็เริ่มเดินเร็วขึ้น ต่อมาเมื่อพ.ศ. 2528 ตอนนี้วิ่ง เมื่อพ.ศ. 2528 วิ่งจัด วิ่งหนักใกล้เมืองผีเข้าไปพ.ศ. 2529 จะเข้าประตูเมืองผี พอปลายพ.ศ. 2529 ก็เข้าเขตประตู มาถึงระยะนี้เข้าจะขึ้นเกือบจะถึงใจกลางเมือง เกือบจะยึดเมืองผีเป็นสมบัติอยู่แล้วแต่บังเอิญ ปรากฏว่าผีใหญ่ปรากฏออกมา มีบัญชาว่าเธอจงกลับ เธอไม่มีอำนาจจะยึดเมืองผีเป็นสมบัติของตนได้ ถ้าต้องการเมืองผีเป็นของตนแล้วไซวันหน้ามาได้วันนี้มาไม่ได้ กลับไปก่อน แล้วก็ไม่เมื่อดื้อแพ่งจะไม่กลับ เขาก็ส่งอาวุธร้ายคือพญาโอสถ เป็นแม่ทัพใหญ่เข้ามากำจัดต้องถอยทัพกลับมา และในที่สุดใน3 วันต่อมานี่ก็ส่งพญาอาหารเข้ามาทุ่มเท โจมตีอย่างหนักแต่ตีไม่ละ ก็ลงความว่าต้องกลับมาตั้งฐานทัพใหม่ที่เดิม แต่ก็จ้องอยู่ไม่กันถ้าผีเผลอเมื่อไรก็ยึดเมืองเมื่อนั้น ก็รวมความว่ายังไปอยู่เมืองผีไม่ได้ ก็ตั้งใจกลับมาอยู่เมืองคนก่อน ตอนนี้การที่มาอยู่เมืองคนบรรดาลูกหลานทั้งหลาย มันก็รำคาญ แล้วก็มาอยู่กับพี่ปาก พี่ปากแกก็ชวนพูด ในเมื่อเราไม่พูดแกก็พูดแทน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า แกเป็นนิสัยชอบพูด ในเมื่อพี่ปากชอบพูด ก็เลยวานพี่ปาก ระยะนั้นตอนเป็นเด็ก เห็นหนังสือฉบับนั้นเรื่องราวเป็นยังไงไม่ทราบ วานให้พี่ปากเล่าให้ฟัง พี่ปากแกดูก็ไม่ได้อ่าน แกเล่าให้ฟังว่าถ้าอ่านมันรำคาญ แกบอกเรื่องราวอย่างนี้ หนังสือของเจ้าจมูกโด่งผิวขาวซีดตัวสูง พูดฟุตฟิตโฟไฟ หนังสือเล่มนี้มันก็เขียนแบบนั้นอ่านไปก็ไม่รู้เรื่อง พี่ปากก็เลยบอกว่าเดาตามภาพดีกว่า พี่ปากก็เลยเดาพี่ปากให้ฟังว่านึกว่าภาพต้องเป็นอย่างนี้เนื้อเรื่องของพี่ปากมีว่า ในหนังสือเล่มนี้ตามภาพมีหนูอยู่สองตัวซึ่งเป็นหนูใหญ่ ตัวหนึ่งเป็นหนูตัวเมีย ตัวหนึ่งเป็นหนูตัวผู้ สมสู่อยู่ด้วยกันในฐานะสามีภรรยา แต่ก็ต่อมาหนูตัวเมียก็ตั้งครรภ์คือมีท้อง เมื่อหนูตัวเมียมีท้องขึ้นมาผัวตัวผู้ก็มีหน้าที่หาอาหาร และก็นำผัวหนูตัวเมียซึ่งเป็นภรรยาไปอาบน้ำบ้างกินอาหารไกลๆถ้าไกลเกินไปก็ไม่ยอมให้เมียไป เกรงว่าจะมีอันตราย แต่บังเอิญในหนังสือนั้นไม่มีภาพแมว เป็นว่าหนูตัวนี้ไม่มีศัตรูจากแมว เมียอยู่เป็นสุขผัวก็เป็นสุขเพราะเมียมีลูกอยู่ใกล้เมีย แต่ความทุกข์ของตัวผู้ตัวเมียมีอยู่ผัวตัวผู้คือว่าจะต้องหาอาหารมาให้เมียเหนื่อยมากขึ้นไปหน่อย เมียผัวตัวหนูตัวเมีย หาอาหารเลี้ยงเองตามลำพังตามที่อยู่ใกล้ๆนอกจากนั้นก็ตั้งใจรักษาครรภ์คือลูกในท้อง รวมความว่าหนูทั้งสองตัวมีทุกข์ ว่าเธอก็ไม่รู้สักทุกข์ ไม่รู้จักทุกข์ มีแต่ความสุขใจคิดว่าเวลานี้เราจะได้ลูก เมื่อลูกคลอดออกมาก็ปรากฏว่าเป็นลูกตัวเมีย ขาวผ่องเป็นหนูเผือก หนูพ่อหนูแม่ก็เป็นหนูดำ เรียกว่าหนูพุกเป็นหนูใหญ่ แต่ลูกสาวออกมานั้นไซขาวปลอด ท่านพ่อก็คิดว่าลูกสาวของเรา เป็นหนูที่มีบุญบารมีมีศักดิ์ศรีมาก ทางที่ดี การจะให้ลูกแต่งงานกับหนูตัวใดตัวหนึ่ง ในเหล่าหนูด้วยกันก็เห็นจะไม่สมศักดิ์ศรีของหนูที่มีศักดิ์ศรีมากคือหนูลูกสาว ซึ่งเป็นหนูขาวหรือหนูเผือก เขาถือว่าเป็นหนูที่มีศักดิ์ศรีใหญ่ จึงตั้งใจคิดว่า ใครหนอในโลกนี้ ที่มีอานุภาพมาก เราจะยกลูกสาวของเราให้เป็นภรรยาของท่านผู้นั้นเราจะได้เป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่ ก็สองคนตายายหนู ปรึกษาหารือกันว่าใครในโลกนี้ ที่มีศักดิ์ศรีมากที่สุดมองไปมองมา เกิดว่าพระอาทิตย์นี่เป็น ผู้ที่มีศักดิ์ศรีใหญ่มีอำนาจมากมีบุญวาสนาบารมีมาก เพราะปรากฏว่าโลกทั้งโลก ไม่ว่ามุมไหนของโลก เว้นไว้แต่มีที่บัง ที่นั่นแสงอาทิตย์ย่อมส่องถึงเสมอ ฉะนั้นผู้ที่มีอานุภาพมากกว่าพระอาทิตย์ย่อมไม่มีเมื่อประสานกันดังนี้แล้วจึงคิดว่าถ้าลูกของเราเป็นสาวจะยกให้เป็นภรรยาของพระอาทิตย์ ต่างคนต่างตัดสินใจตกลงกันตามนั้น ก็พยายามประคบประหงมลูกเป็นอย่างดี เป็นนั้นว่าในที่สุดลูกสาวก็เป็นสาวมีความสวยมาก หนูทั้งหลายก็มีความต้องการอยากจะเป็นคู่ครอง แต่ท่านพ่อพุกแม่พุก คือหนูพุกนะ ก็บอกว่าพวกเธอศักดิ์ศรีไม่ดีพอลูกสาวของเราเป็นผู้มีบุญวาสนาบารมีมาก ต้องเป็นภรรยาของท่านที่มีอานุภาพมากที่สุดในโลกนี้นั่นคือพระอาทิตย์จึงวันหนึ่งถึงวันดีคืนดีได้ฤกษ์จัดของขวัญตามสมควรสำหรับหนู นำลูกสาวไปหาพระอาทิตย์ นี่บรรดาลูกหลานทั้งหลาย ฟังแล้วก็จงคิด ว่านิทานเรื่องนี้หนูเหาะได้ ไปโลกอื่นก็ได้ทั้งโลกพระอาทิตย์ที่มีความร้อนแรงมาก ซึ่งในเรื่องรามเกียรติ์ประพันธ์ไว้ว่า เมื่อพระรักถูกหอกโมกขศักดิ์ จำเป็นต้องใช้ยาที่เขาสารพัดดี แต่แผลของ พระรักนี้ ถ้าถูกแสงอาทิตย์ส่องเมื่อไรต้องตายเมื่อนั้นแก้ไม่ได้ ไม่สามารถจะถอนหอกโมกขศักดิ์ออกมาได้รักษาหายก็ไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อเวลาใกล้สว่างการรักษาจะไม่ทัน พระรามจึงให้หนุมานไปห้ามพระอาทิตย์ ยังไม่ให้ขึ้น เมื่อหนุมานไปถึงเห็นกองไฟดวงใหญ่ล้อมอยู่พระอาทิตย์นั่งรถ ขอโทษ สุริยะเทพบุตรคือพระอาทิตย์ลากกองไฟแสงสว่างมาท้ายรถ หนุมานเห็นเข้าไม่รู้ทำไงก็โดดเข้าจับท้ายรถ พระอาทิตย์ก็หวั่น แต่แสงไฟทั้งมีความร้อนแรงนั้นก็ไหม้พระหนุมานตายทั้งไหม้ทั้งตัว เหลือแต่ขนเพชร ในที่สุดพระอาทิตย์ก็ชุบขนเพชรขึ้นมาเป็นหนุมาน ถามว่าท่านต้องการอะไรจึงมาห้ามเรายึดรถของเราไว้ หนุมานก็บอกว่าเวลานี้พระนารายณ์คือพระราม กำลังจะให้พิเภกรักษาโรคพระรัก ซึ่งเป็นน้องชายถูกหอกโมกขศักดิ์ของกุมภกัน ถ้าหอกอันนี้ต้องแสงอาทิตย์เมื่อไรนั้น พระรักแก้ไม่ฟื้นต้องตายแน่ ขอให้พระสุริยะเทพบุตรหยุดรถอย่าให้แสงไปต้องหอกโมกขศักดิ์ พระอาทิตย์ก็บอกว่าวันเวลาหน้าที่ต้องเป็นหน้าที่หยุดไม่ได้ ถ้าหยุดแล้ววันคืนจะล่วงไปคือเปลี่ยนเวลาไป แต่ถึงอะไรก็ดีแสงของเรานี้ไม่ถูกข้อหอกอุปสรรคแน่จึงขับรถเข้ากลีบเมฆ ให้เมฆบังไว้ส่วนหนึ่ง ซึ่งแสงนั้นจะสะท้อนไปถึงส่องไปถึงพระลักษณ์ก็ไม่ถึงเมฆบังไว้ รวมความว่าพระอาทิตย์ตามเรื่องรามเกียรติ์เป็นกองไฟดวงใหญ่ และก็มีเทวดานำรถลากดวงไฟกองนั้นให้แสงสว่างกับโลก แต่ในเรื่องรามเกียรติ์นี้ก็เป็นนิทานเหมือนกัน เพราะว่าความจริงพระอาทิตย์ไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ในเมื่อเป็นนิทานที่อย่างอะไรก็ได้ เล่าเรื่องนอกไปนะ ต่อมาก็เป็นว่าหนุมานก็เหาะได้ หนุมานก็เป็นสัตว์คือลิง เวลานี้เรื่องนี้หนูก็เหาะได้เหมือนกัน ก็รวมความว่านิทานเรื่องนี้เป็นนิทานเรื่องเหาะ จะต้องท่องเที่ยวในจักรวาลต่างๆคือดวงดาวต่างๆตามเรื่องราวของนิทาน ฉะนั้นลูกรักที่ฟัง จงเข้าใจว่าตอนนี้ไปพ่อจะเล่านิทาน ไม่ใช่เล่าพระสูตรหรือเล่าชาดก รวมความว่าหนูสามตัวเหาะ ไม่ทราบว่าจะไปฝึกอภิญญาที่ไหน ถ้าเป็นอภิญญาต้องเรียกอภิญญาหนู หรือว่าอภิญญาพุก ในเมื่อเหาะเข้าไปใกล้พระอาทิตย์ ตอนนี้ไฟไม่ยักไหม้ แสดงว่าแสงอาทิตย์หรือไฟดวงใหญ่กลัวรัศมีของหนู เป็นนำสามหนูเข้าไปถึงพระอาทิตย์ได้ พระอาทิตย์ก็ถามว่านี่เธอมาทำไม เธอมาได้ยังไงเขาก็ตอบว่าเหาะมาพระอาทิตย์ก็แปลกใจมองไปมองมาไอ้หนูก็ไม่มีปีก หนูก็ไม่มีเครื่องบิน หนูก็ไม่มีจรวดสำหรับจะใช้ สามารถเหาะได้ต้องถือว่าหนูนี่มีบุญญาธิการมาก จึงถามความประสงค์ว่าจะมานี้เพื่อประโยชน์อะไร หนูก็บอกว่าการที่มาเนี่ย มีเจตนาใหญ่ อยากจะนำของดีมาให้ท่าน พระอาทิตย์ก็ถามว่า ของดีนั่นคืออะไร หนูเพื่อหนูผู้เป็นพ่อบอกของดีคือลูกสาว ข้าพเจ้ามีลูกสาวอยู่ตัวหนึ่งสวยมาก เป็นหนูที่มีบุญญาธิการมากคือเป็นหนูเผือกขาวปลอด การที่หนูมีสีขาวปลอดถือว่าเป็นหนูที่มีศักดิ์ศรีใหญ่ จะให้เป็นคู่ครองของใครก็เห็นว่าไม่สมควร ว่าผู้ที่มีศักดิ์ศรีใหญ่เป็นมิ่งขวัญอย่างนี้ต้องเป็นภรรยาของท่านมีท่านผู้มีอานุภาพมากในโลก จึงจะสมศักดิ์ศรี ได้พิจารณาแล้วเห็นว่า ท่านมีอานุภาพมากที่สุดในโลก โลกนี้ทั้งโลกจะอยู่ที่ไหนก็ตาม แสงสว่างของท่านปกคลุมส่องแสงถึงเสมอทำโลกทั้งโลกให้สว่าง ยังถือว่าท่านมีอานุภาพมากจริงๆฉะนั้นยังขอหมอหนูลูกหญิงให้เป็นภรรยาของท่าน จะได้สมศักดิ์ศรีที่มีเป็นหนูที่มีอานุภาพมาก พระอาทิตย์ฟัง และก็ยิ้มในใจ คิดในใจว่าพ่อหนูแม่หนูเอ๋ย เจ้าคิดพลาดไปมาก เราซึ่งเป็นสุริยะเทพบุตรคือพระอาทิตย์ มีชีวิตอยู่บนสวงสวรรค์ ร่างกายของเรานั้นเป็นนามธรรม ไม่มีธาตุสี่ คือไม่มีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ความแข็งแกร่งของร่างกายเหมือนกับสัตว์ในโลกและมนุษย์ในโลกไม่มี ในสถานที่อยู่ของเรานี้ก็เป็นวิมาน วิมานนี่เป็นนามธรรมเหมือนกันที่เป็นรูปก็เพราะรูปในนาม ความจริงเรื่องนามธรรมนี่บรรดาลูกหลานทั้งหลาย บางคนคิดว่าไม่มีอะไรเป็นรูปเลยเขามีรูปเหมือนกัน เขาเรียกว่ารูปในนาม คือนามธรรมก็เป็นรูปเป็นรูปคนคนได้เป็นรูปสถานที่ก็ได้ทั้งหมดทุกอย่าง แต่ว่าคนอย่างเราเราที่มีเนื้อมีหนังที่เรียกว่าธาตุสี่ หรือบรรดาสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ที่มีธาตุสี่มีน้ำหนักมากร่างกายหยาบ จะไปอยู่วิมานของพวกนามธรรมนั้นอยู่ไม่ได้ ถ้าเดินเข้าไปถึงวิมานเมื่อไหร่ก็จะมีความรู้สึกว่าขณะนี้นั่งอยู่ในอากาศ น้ำหนักจะถ่วงมากหล่นตกลงมาทันที สำหรับพวกนามธรรมจริงอย่างเทวดาและพรหมเป็นต้น อย่างนี้เขาอยู่กันได้ก็มีความเบาเสมอกัน นี่พูดกันตามภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะ นักปราชญ์ทั้งหลายฟังแล้วจงอย่าคิดว่านี่เป็นของจริงคือเป็นนิทานพระอาทิตย์ก็คิดในใจ ว่าหนูทั้งสองนี่ตั้งใจผิดคิดว่าเราพระอาทิตย์จะรับภรรยาที่มีรูปมีร่างกายคือธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟได้ นี่รายการหนึ่งเธอก็เป็นสัตว์ ถึงแม้จะเป็นมนุษย์ก็รับไม่ได้ เพราะสภาพร่างกายของมนุษย์ก็ดีของสัตว์ก็ดีมีสภาพสกปรกมากไม่มีการทรงตัวซึ่งผิดกับเราซึ่งเป็นเทวดา เราเป็นเทวดาเกิดวันไหนโตเท่าไหนก็โตแบบนั้นตลอดไม่มีความเป็นเด็กไม่มีความเป็นคนแก่ การป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มีอาหารที่บริโภคก็ไม่ต้องหาอิ่มตลอดเวลา ถ้ารับลูกหนูมาเป็นภรรยาที่นี่ไม่มีอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไม่มี ร้านขาย ปลาย่างปลาเค็มก็ไม่มีร้านขายถั่วสำหรับอาหารหนูก็ไม่มี ที่นี่ไม่มีการทำมาหากิน หนูเข้าใจผิดคิดว่าเราจะรับได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่รับพูดตรงมาตรงไป หนูก็จะเสียกำลังใจ พระอาทิตย์จึงได้หานโยบายนี่พูดมันเหนื่อยๆนะ พูดอย่างนี้มันเหนื่อยเขาเขียนยังก็ยังชั่วหน่อย จึงได้หานโยบายทำกำลังรักษากำลังใจของหนูทั้งสาม ก็จึงได้กล่าวว่าโคปุริสะดูก่อนบุรุษผู้เจริญ คือท่านทั้งหลายผู้เจริญ การมาของท่านถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง ท่านนำสาวที่เป็นหญิงมีความสวยสดงดงามมาก ต้องถือว่าลูกสาวของท่านเป็นผู้มีบุญบารมีอย่างสูง การที่มีรูปสวยสดงดงามอย่างนี้ได้ ในชาติก่อนก่อนที่มาเกิดนี่ต้องเป็นคนประกอบด้วยเมตตาบารมีอย่างหนัก เมื่อคนใดมีเมตตาบารมีมีแต่ความรักไม่ประกาศตนเป็นศัตรูกับใคร เจอหน้าบุคคลใดก็ตามมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสได้ทำหน้าตาสดชื่น ไม่น่าบึ้งไม่น่าบูดกล่าววาจาก็ไพเราะ อย่างนี้บุคคลประเภทนี้ไปเกิดชาติไหนก็ตามจะมีความสวยสดงดงามเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นลูกสาวของท่านเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมาก แต่ในการที่ท่านทั้งสอง จะนำลูกสาวมายกให้นี่ก็ขอขอบคุณ ด้วยคิดว่าเราเป็นผู้มีอานุภาพมากในโลก ถ้าเราจะรับไว้ท่านจะเสียกำลังใจภายหลัง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราจริงๆไม่มีอานุภาพมากตามท่านคิด สิ่งที่ไม่เป็นมิตรคือเป็นศัตรูกับเรา ซึ่งมีอานุภาพมากกว่าเรามีอยู่ท่านพูดเพียงเท่านี้ท่านก็ทิ้งไว้ หนูทั้งสองตัวก็สงสัย ถามว่าใครหนอในโลกนี้ที่มีอานุภาพมากกว่าท่าน เป็นศัตรูสำคัญที่ท่านไม่สามารถจะทำอันตรายเขาได้ ถ้าเขาแผลงเด็กขึ้นมาเมื่อไร กำลังของท่านจะถูกยับยั้งทันพระที่ก็กล่าวว่าเรื่องนี้เป็นของไม่ยาก ท่านลืมสังเกตไป แสงของเรานั้นใช้ความสว่างพุ่งไปในจักรวาลทั้งหมดได้เฉพาะอย่างยิ่งในโลกมนุษย์ ที่ท่านอาศัยอยู่ แต่ว่าเมื่อใดศัตรูของเราแผลงฤทธิ์นั่นคือเมฆก้อนใหญ่ แสงของเราไม่สามารถจะส่องผ่านก้อนเมฆไปได้ที่ใดมีเมฆตรงแสงของเราแสงเราจะค้างอยู่ด้านบน ตอนนั้นจะปราศจากแสงสว่างจากเรา ฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายมีความรู้สึกว่าต้องการให้ลูกสาวได้สามีที่มีอานุภาพมาก ก็ควรจะไปยกลูกสาวให้เป็นภรรยาของพญาเมฆ เพราะพญาเมฆมีอำนาจวาสนามากมีอานุภาพมากกว่าเรา หนูทั้งสองตัวฟังแล้วก็เห็นใจมีความเข้าใจ ว่าจริงๆหนอแหล่ ขณะใดที่แสงพระอาทิตย์สาดไปบางครั้งร้อนจัด พอมีเมฆเข้ามาบัง ก็ปรากฏว่าแสงพระอาทิตย์ไม่ต้องการเราเกิดความเย็น ฉะนั้นสิ่งที่มีอานุภาพมากจริงๆในโลกยิ่งกว่าพระอาทิตย์ต้องเป็นพญาเมฆ เมื่อมีความเห็นตรงแบบนั้นแล้วก็ขอขอบคุณท่านสุริยะเทพบุตรคือพระอาทิตย์ ลาไปตั้งใจจะไปสถิตยกลูกสาวให้แก่พญาเมฆ พอไปถึงพญาเมฆก็พูดเหมือนพระอาทิตย์ เรียนให้ทราบว่าต้องการมายกลูกสาวให้ว่าตอนนี้ขอย่อ ว่าในฐานะที่ท่านมีอานุภาพมากมากกว่าสุริยะเทพบุตรคือพระอาทิตย์ ไปหามาแล้วพระอาทิตย์บอกว่าท่านมีอานุภาพมากสามารถจะบังแสงอาทิตย์ ไม่ตกลงไปถึงโลกได้พญาเมฆก็ยอมรับ ว่านั่นเป็นความจริงพระอาทิตย์ถึงแม้จะมีอานุภาพมากทำแสงสว่างคลุมโลกก็ตามที แต่อานุภาพของเรานี้หนักกว่ามากสามารถแบ่งบังแสงไม่ผ่านไปได้ตามชอบใจ ในสถานที่ใดพระอาทิตย์ทำให้โลกร้อน เราก็เอาแสงเข้าไปบังแสงอาทิตย์เสียโลกก็เย็น ถ้าที่ไหนขาดความชุ่มชื่น เราก็เอาเมฆของเราเข้าไปบังและโปรยปลายน้ำจากกระแสเมฆตกลงพื้นดินโลกก็ชุ่มชื้นสามารถปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารได้ไม่ขาดน้ำอานุภาพของเรามากกว่าพระอาทิตย์จริง หนูก็บอกว่าการมาคราวนี้ อาจารย์ลูกสาวไปยกให้พระอาทิตย์ที่มีอานุภาพมาท่านบอกมีอานุภาพสู้ท่านไม่ได้ ให้นำลูกสาวของเรามายกให้ท่าน พญาเมฆฟังแล้วก็ตกใจ อยู่ลาภใหญ่มันจะมาถึง แต่ลาภนี้มันจะใหญ่เกินไปสำหรับพญาเมฆทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพญาเมฆก็เป็นเพียงก้อนน้ำก้อนหนึ่ง ที่เป็นละอองน้อยๆก็จับเป็นก้อนซึ่งไม่หนาแน่นนัก อยู่ในอากาศ อาหารสำหรับหนูไม่มี แล้วก็มีความเย็นจัด ถ้าหนูมาไว้เป็นปัญญาก็ไม่ต่างอะไรก็เอาหนูเข้าไปแช่น้ำแข็ง เธอก็ต้องตาย สงสารชีวิตหนูใหญ่สองตัวคือพ่อแม่จะมีความโง่เขลาเบาปัญญาเหลือเกิน แต่ว่าได้พูดตรงตรงตรงก็เกรงว่าจะเสียกำลังใจ ได้กล่าวคำเป็นอุบายว่าโพปุริสะดูกรบุรุษผู้เจริญ ความจริงเรามีอานุภาพมากกว่าพญาพระอาทิตย์จริงสุริยะเทพบุตรนะ จริงแต่ว่า จะรับลูกหญิงท่านรับไปเป็นภรรยานั้นไม่ได้ อานุภาพของเราสามารถกั้นแสงอาทิตย์ได้จริงแหละแต่ถ้าว่า สิ่งที่มีอานุภาพมากกว่าเรามีท่านหนึ่ง เราจับก้อนอยู่ดีๆ ถ้าวันดีคืนดีเธอไม่ชอบใจก็มาทำลายก้อนของเราให้กระจายไป เป็นอันว่าอานุภาพของท่านผู้นี้ไซเมื่อมาเมื่อไรเราแตกกระจายเมื่อไรพระอาทิตย์ก็ซ้ำเติมทันที แสงสว่างพระอาทิตย์นี้จะลอดลงมาทันทีทันใด หนูก็ถามว่าใครเนาะ ที่มีอานุภาพมากกว่าท่าน พระยาเมฆก็บอกว่าพระพาย พระพายเทพบุตร มีอานุภาพมากกว่าเยอะ พระพายนี่ไม่ใช่พระเจว พระเจวก็ไม่ใช่พระทอ พระพายนี่มีกำลังเบากว่าพระเจว พระเจวมีกำลังน้อยกว่าพระทอ พระทอสามารถไปในที่น้ำตื้นๆได้ ทอเรือให้วิ่งไปได้พระเจวไม่สามารถจะทำได้ แต่พระเจวก็มีอานุภาพมากพระพายเพราะเรือถ้าใหญ่เกินไปพระพายพายไม่ไหวพระเจวนำไปได้ ก็รวมว่าพระพายพระเจ้าที่พูดนี้พระถอมันอยู่ในแม่น้ำแต่ว่าพระพายที่พูดถึงเมื่อกี้นี้เป็นลม ไม่อยู่ในแม่น้ำพระพายคือลม วาตะคือลม ก็รวมความว่าพระพายพระยาเมฆก็บอกว่าพระพายมีอานุภาพมากกว่าเรา ท่านต้องการลูกเขยที่มีอานุภาพมากในโลกให้ไปยกให้พระพายคือลม พญาหนูเห็นใจ ก็ลาพระยาเมฆไปนำไปหาพระพาย ขอเล่าย่อไปถึงพระพายก็พูดเหมือนกัน ว่าเราที่จะว่ามีอานุภาพมากกว่าใครในโลกนั้นไม่จริง สิ่งที่มีอานุภาพมากกว่าเราก็คือกำแพง เราพัดไปด้วยกำลังแรงเจอกำแพงก็ต้องหยุดเหมือนกัน ฉะนั้นกำแพงจึงมีอานุภาพมากกว่าเราขอให้ท่านยกให้กำแพงเถิด แต่ในที่สุดหนูก็นำลูกสาวไปหาพญากำแพงแต่ไม่ใช่พระยาประการนะพญากำแพงเพชร พญากำแพงก็บอกว่าจริงฉันสามารถยับยั้งพระพายไม่พัดต่อไป